สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Tarot Therapy by Tey อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่เพื่อนๆราศีมีนค่ะ ราศีมีนนะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ 19 กุมภาจนถึง 20 มีนาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าความรักของคนโสด คนมีคู่ คนมีประเด็น คนมีใครในใจราศีมีน ในเดือนกุมภาพันธ์ เดือนแห่งความรักจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ โอเค เริ่มกันที่คนโสดก่อนเลยนะจ๊ะ คนโสดราศีมีน อดีตปัจจุบันและก็แนวโน้มที่จะเกิดในเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ ราศีมีน อุ๊ย แปดถ้วย เดท ห้าดาบ แปดไม้เท้า Justice Devil Knight of Cups สองถ้ว หกดาบ อีกหนึ่งใบให้กับราศีมีนค่ะในเดือนกุมภาค่ะ หกไม้เท้านะจ๊ะ อดีตที่ผ่านมาของคนโสดราศีมีน มีการ ตัดสินเรื่องเอกสารความรักความสัมพันธ์อะไรกันมาหรือเปล่าจ๊ะ มีการแบบว่า ทวงหาความยุติธรรมในความสัมพันธ์ในความรักความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยนะ นะ ราศีตุลค่อนข้างที่จะมาชัดเจนนะจ๊ะหรือเปล่าหรือเปล่า เกี่ยวข้องกับคนราศีตุลหรือเปล่า โอเคปัจจุบันนี้นะ มันเหมือนแบบว่า มีการ เลิกราจบความสัมพันธ์หันหลังให้กัน นะในปัจจุบันนี้นะคะแล้วก็ทีเนี้ยด้วยความที่ เหมือนคุณก็มีตัวเลือกเข้ามานะ ใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์เนี้ย นะมันเหมือนมีตัวเลือกเข้ามาหรือตัวคุณเองอ่ะมีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามานะ ประมาณนั้น หรือว่าตัวเขาเองเนี่ยมี passion ยังคงมีความ passion กับคุณอยู่ เขาก็เลยกลับเข้ามานะคุณก็กลับเข้ามา พูดคุยมีการแบบว่าพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้สึกอะไรกันเนี่ยนะคะมีความมอบความรักอะไรให้แก่กันในปัจจุบันนี้โอ้จบและเริ่มต้นและกลับมาคืนดีกันอย่างรวดเร็วไฟลุกมากนะ อะไรนี่ปัจจุบันนี้คุณหลากหลายอารมณ์ความรู้สึกขนาดนี้เลยเหรอคะคุณราศีมีนคนโสดนะ อนาคต มีการทะเลาะเบาะแว้งนะแนวโน้มในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ มีการแบบว่าใช้อีโก้ฟาดฟันกันนะคะแต่ในที่สุดฟันกันอย่างไรนะก็ไม่ได้ช่วยให้มีใครแพ้ใครชนะอยู่ดีเพราะ คุณมีความแบบ passion ต่อกันนะ The Devil อ่ะมันแบบ มันมีความหลงไหลในเรื่องของรูปลักษณ์หน้าตาของ ชื่อเสียง เรื่องเงินเรื่องแม้กระทั่งเรื่องเซ็กส์นะ ก็ตัดกันไม่ขาดอยู่ดีนะทำได้แต่อะไรล่ะรอเวลาให้มัน ช่วยเยียวยารักษา ความปัญหาพวกนี้ให้มันแบบว่า smooth ขึ้นนะในวันใดวันหนึ่งแล้วที่นี้สุดท้ายนะคะในเดือนกุมภาเนี่ยมันก็จะมีการกลับมาอีกแหละ <laughs> มีการกลับมาอีกแล้วของเขาคนนั้นนะมีความรู้สึกว่าจะเป็นคนเดิมนี่แหละอีคนเดิมนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นนะเตยคิดว่าในเมื่อปัจจุบันเนี่ยสำหรับราศีมีนคนโสดนะมันมีการที่ได้กลับมาพูดคุยมอบความรู้สึกดีกันแล้วอะ เตยว่า ก็ลดอีโก้กันนะจ๊ะระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์อีโก้นะ ดาบสองใบเนี้ยให้ระวังกันไว้นะเพราะว่าล่ะทะเลาะกันไป ก็เท่านั้นเดี๋ยวก็ดีกันนะเพราะฉะนั้นอย่าทะเลาะกันเลยดีกว่านะคุณมีความผูกพันเขามีความผูกพันมี passion ต่อกันหนักมากนะมีความเป็นคู่นะจ๊ะ มีความเป็นคู่ลักษณะแบบ twin flame อะมีการแบบว่าถ้าคนใดคนหนึ่งยังไม่สามารถที่จะ complete ตัวเองรักตัวเองได้ดีพอเนี่ยมันก็จะมีการเบี่ยงกันออกไปนะเพราะฉะนั้นเริ่มต้นจากการที่รักตัวเองนะแล้วก็ไปรักเขานะ มันจะได้ไม่ต้องมีการแบบกลับเข้ามาแล้วก็แตกกันอีกแล้วก็กลับเข้ามาแล้วก็แตกกันอีกแบบเนี้ย เนี่ยเห็นไหมอดีตปัจจุบันอนาคตของคุณเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่า นะกลับไปกลับมากันมากเลยวนเวียนวนเวียนนะ นะคะ โอเคนะสำหรับคนโสดนะจ๊ะ แล้วตกลงนี้โสดจริงปะเนี่ย มันโสดไหมหรือโสดเป็นพักๆโสดแล้วแต่คนถามอะไรอย่างนี้เนาะ <laughs> อ๋อลืมโอ้ยตาย ลืมจริง3ใบจ้ะ3ใบให้กับคนโสดก่อนให้คนโสดจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยราศีมีนเนี่ย เนาะ ขอ3ใบนะจ๊ะ Romance Angel ช่วยให้คำแนะนำกับ ราศีมีนคนโสดหน่อยจ้าในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะจ๊ะEngagement อุ้ย โอ้ยมีความคอมมิตกันอย่างรุนแรงนะจ๊ะชัดเจนมั่นคงนะจ๊ะภายในเดือนกุมภา ขออีก2ใบ Soulmate เห็นไหม Love yourself first เห็นไหมอย่างที่เตยพูดเลย เตยสงสัยว่าคุณสองคนน่าจะเป็น twin flame กันจริงๆอะเพราะว่าถ้า ไอเหล่านี้ความที่จะเป็นนำพาไปสู่ engagement เนี่ย อย่างแรกเลยคุณนะต้อง love yourself first ก่อน รักตัวเองก่อนนะ ก่อนที่จะไป มองหาความเป็น soulmate จากเขา เพราะยังไงก็แล้วแต่คุณกับเขาก็คือ soulmate กันนั่นแหละ แล้วถ้าคุณรักตัวเองนะ แล้วกลับมา reunion กับ soulmate ของคุณได้เมื่อไหร่เนี่ย มันจะนำพาไปที่ engagement แน่ ๆ นะคะ Love yourself first. Your self respect makes you more romantically attractive นะคะ Soulmates นะคะ Yes, this is your soulmate เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม engagement นะคะ Your love life is ascending to a higher level of commitment นะจ๊ะ รักตัวเองก่อนนะจ๊ะ ก่อนที่จะมองหาความสัมพันธ์ที่มันมั่นคง เพราะยังไงมันมาแน่ล่ะ เร็วๆนี้แหละ เผลอๆก็กุมภาเนี่ยละนะ อันไหน Angel Answer หนึ่งใบซีให้คนโสด นี่โสดไม่จริงนี่เราอะ โสดหลอกนี่ ปลอม มีความปลอมนะ คนโสดอะราศีมีน ขอหนึ่งใบนะจ๊ะ ให้กับคนโสดราศีมีน No need to worry จ้ะ ของของคุณก็คือของของคุณนะจ๊ะ รักตัวเองก่อนนะจ๊ะ แล้ว เดี๋ยวก็กลับมาวนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ยละจ้า ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ ผ่านไปแล้วนะกับคนโสดราศีมีน อ่ะ ไหนมาดูกัน ที่ คนมีคู่ คนมีคู่ คนมีคนในใจ คนมีความคุย อะไรกันอย่างนี้กันนะจ๊ะ ไหนมาดูซิ ขอ10ใบ ให้กับคนมีคู่ราศีมีนนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นอย่างไรกันบ้าง คนมีคู่ราศีมีน The Hierophant บวชอยู่เหรอ <laughs> ไปบวชมาเหรอจ๊ะ หรือยังไง The Hermit <laughs> ปลงเหรอ ปลงถึงกับไปบวชเลยเหรอคุณ King of Wands Ace of Wands มองหาความมั่นคง The Emperor อุ้ยอุ้ยอุ้ย Justice Ten of Ace of Cups ค่ะ อุ้ย ถ้าใช่ออกมาใหม่นะจ๊ะ ขออีก3ใบจ้า ให้คนมีคู่ราศีมีนในเดือนกุมภา The Lovers Two of Cups The Moon โอเคสำหรับคนที่มีคู่ราศีมีนนะจ๊ะที่ผ่านมานะคะ คุณไปดีลกับคนต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นต่างแดนต่างที่มา ผิวสีภาษาทัศนคติอะไรต่างกันป่ะต่างกันแบบว่า เฮ้ยทำไมต่างกันขนาดนี้วะ นะจะรู้สึกได้เลยว่านี่ตกลงฉันพูดภาษาเดียวกับเธออยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ นะมีความเป็นราศีเมษนะจ๊ะผู้ชายคนนี้นะ แล้วมันเป็นความรู้สึกดีๆใหม่ๆเหมือนคุณเพิ่งเจอเขาอะเหมือนมันเพิ่งมีความรู้สึกที่ดีๆต่อกันก่อตัวกันขึ้นมานะคะในอดีตที่ผ่านมานะ ปัจจุบันนี้นะคะคุณมีความเป็น The Hierophant แล้วก็ The Hermit นะคะ แล้วก็ The Lovers เข้ามาด้วยเหมือนว่า ตอนนี้คุณ มีความแบบ ทางรักทางเลือกอะเหมือนอยากจะแบบว่า เอ๊ะฉันจะอยู่คนเดียวดีไหม หรือฉันจะรับสิ่งนี้ไว้ความรู้สึกดีๆที่รู้สึกว่ามันก็ดีนะมันก็มีความมั่นคงชัดเจนเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยจะรับไว้ดีไหม ในความ รักความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างเงี้ยจะไปต่อดีไหมอะไรแบบเนี้ยนะ หรือไม่ก็จริงๆแล้วว่ามันอาจจะมี ทางเลือกหนึ่งเข้ามาในความรักของคุณอะไรแบบนี้นะคะน่าจะ มีสองทางเลือกนะในความคิดความรู้สึกตอนนี้ถึงขนาดที่จะต้องไปพึ่งธรรมะนะจ๊ะแบบว่าไปใช้ความคิดกันหนักมากทีเดียวว่าจะเอายังไงต่อเนาะ ทีนี้อนาคตภายในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเดี๋ยวคุณจะคิดได้ละ คุณจะตัดสินใจได้แล้วเตยคิดว่าภายในเดือนกุมภาพันธ์คุณจะมีความมั่นคงในจิตใจนะแล้วก็มอบความยุติธรรมให้กับทางเลือกทั้งสองทางไม่ว่ามันจะเป็นการที่คุณจะเลือกเขาหรือเลือกอยู่คนเดียวหรือเลือก ใครสักคนหนึ่งนะในตัวเลือกที่มีอยู่ทั้งสองทางอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณจะตัดสินใจได้แล้วและมันก็จะเป็นการตัดสินใจที่มีเหตุผลนะ มากกว่าความรู้สึกนะประมาณนั้นนะคะ ทีนี้ความสัมพันธ์เนี่ยหลังจากที่ฟันโชะไปแล้วว่าจะเลือกคนนี้จะเอาคนนี้นะ เขาก็จะ รอคอยอะ รอคอยคุณอยู่เลยทีเดียวอะนะว่าแบบ มาสิจ้าเบบีมาหาฉันนะเพราะฉันมีความมั่นคงให้เธออะไรอย่างเงี้ยนะ หรือตัวคุณเองก็จะรู้สึกถึงความมั่นคงในจิตใจอะว่า เนี่ยแหละคือคนที่ฉันรอคอยและต้องการเพราะอะไรเพราะอะไร เพราะเขาคือ Two of Cups ของคุณของกันและกันโห เห็นไพ่แล้วแบบกรี๊ดอ่ะ เนาะ คุณน่าจะ เร็วๆเนี้ยละคุณน่าจะเลือกได้แล้วแหละว่าฉันจะมั่นคงกับอีตาคนเนี้ยแหละอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ ขอเตือนละกัน The Moon มันขึ้นมานะขอให้มีความมั่นคงชัดเจนในความรู้สึกของเรานะจ๊ะไม่จำเป็นไม่ต้องถามใครทั้งนั้นนะเพราะเสียงนกเสียงกาที่อยู่รอบข้างเราอาจจะมิได้นำพาอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตก็ได้นะบางทีเขาก็อาจจะยุยงไปทำให้เราไขว้เขวนะ ทีนี้ให้แน่ชัดนะจ๊ะว่าในจิตใจเราอ่ะ มันชี้ไปทางใครนะให้เลือกคนนั้นนะเพราะคนคนนั้นคือคู่ของคุณนะจ๊ะ เลิศ เลิศมากนะจ๊ะสำหรับคนมีคู่ราศีมีนอะ ถ้าเลิศขนาดนี้มอบให้3ใบ สามใบ Romance Angel จ้ะ ไปเลยจ้ะสามใบ ดูซิ จะยังไง จะยังไง ขอสามใบค่ะ ให้คนมีคู่ราศีมีนนะจ๊ะ ในเดือนกุมภานี้ เดือนแห่งความรัก Pay attention to the red flag เดี๋ยวจะมีสัญญาณมาแล้ว ปีบปีบปีบเข้ามาแล้วว่า อ่ะ คนนี้ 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 อะไรอย่างเงี้ย เลือกคนนี้สิ อะไรอย่างเงี้ย นะ romantic feelings หูยขนลุกขนลุก มาอีกหนึ่งใบแล้ว อีกหนึ่งใบจ้า This could be the one ไม่คูดละมั้งน่าจะใช่แล้วแหละสองถ้วยขึ้นมาขนาดเนี้ยนะ แม่หมอพูดด้วยความหมั่นไส้เลยนะจ๊ะ Pay attention to the red flag นะ The signs are cautioning you เดี๋ยวสัญญาณมาแน่นอนว่าอีตาเนี่ยแหละคือคนที่คุณจะต้องเลือกนะ เดี๋ยวมาแน่นอนนะ อะไรที่แบบเรารู้สึกว่า พระเจ้าส่งเซนส์นันนี้มาให้ฉันแน่ๆเลย ต้องคนนี้แน่ๆเลยเนี่ย รอรอเลยนะจ๊ะ Romantic feelings ค่ะ Your feeling are real and worth exploring นะคะ คุ้มค่าจากคนนี้ คุ้มค่ากับการที่ได้เคยค้นหาตามหาอะไรมานะจ๊ะ This could be the one นะคะ You have already met the romantic partner you seek เจอแล้วจ้ะ เจอแล้วจ้ะ นะ คนนี้แน่นอนนะจ๊ะ คนนี้คู่ราศีมีน มันไส้มันไส้ มาเอาไปไหนละไพ่ ขอสักใบหนึ่งนะจ๊ะ Angel Answer ขอใบหนึ่งจ้ะ ให้คนมีคู่ราศีมีนหน่อยสิ ตอกย้ำกันไปตอกย้ำกันไปอ้าว ด้านไหน ตอกย้ำกันไปเลยนะจ๊ะ ให้กับคนมีคู่ราศีมีนหนึ่งใบจ้า เฮ้ย Big Happy Change มาจ้า มาจ้า เรื่องราวเหล่านี้นะจ๊ะ ปัจจุบันอนาคตอะไรเนี่ย มันจะพาคุณไปสู่โอกาสอันดีงามที่จะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขนะ ในชีวิตนะ เป็นแบบว่าความสุขครั้งยิ่งใหญ่เลยทีเดียว เอ้ย ใหญ่มากมาย ใหญ่มากมายอ๋อ Big Happy Change นะจ๊ะ เออ congratulation ล่วงหน้านะจ๊ะสำหรับคนมีคู่ราศีมีนนะจ๊ะ แล้วก็ขอให้ทั้งคนโสดแหละ แล้วก็คนที่มีคู่นะจ๊ะ Happy Valentine ล่วงหน้านะจ๊ะ แล้วก็ใครที่เกิดในเดือนกุมภาก็ขอ Happy Birthday ด้วยนะจ๊ะ โอเค แล้วก็ก่อนที่จะจากกันไปนะจ๊ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์นะคะ มีข้อแนะนำอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชม ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ